สวัสดีจ้า วันนี้ทำกาละแมใบเตยสดจ้า ตอนนี้ก็กำลังจะได้ที่แล้วจ้าทุกคน เหนียวหนึบมากกาละแมเรานะจ๊ะ หอมใบเตยด้วยจ้า พอเสร็จแล้วเราก็จะไปพักไว้ในถาดนะจ๊ะ แล้วก็โรยด้วยงาขาวไม่ก็ถั่วลิสงจ้า ของเราจะไม่หวานมากนะจ๊ะ เราจะปรุงเสร็จแล้วเราชิมดูแล้วจะหวานพอดีจ้า ไม่ได้เน้นหวานโดดๆจ้า กวนจนมาได้เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้า กะละแมก็จะเงาวับแบบนี้ สีก็จะเข้มสวย ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า